สวัสดีครับวันนี้ผมมิสเตอร์เจ้าไก่นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสวนบวบเหลี่ยมนะครับ ที่ดูแลด้วย ไลน์ศูนย์เจ็ดนะครับกับบูมิโน่ตั้งแต่เล็กๆนะครับ ก็มา ชมกันไปเพลินๆสำหรับท่านที่ทำบวบเหลี่ยมอยู่ในช่วงนี้นะครับช่วงนี้หลายๆพื้นที่ก็จะประสบปัญหาเรื่องสภาพอากาศที่เย็นในช่วงเช้าแล้วก็ แดดแรงในช่วงสายๆแล้วก็ช่วงบ่ายๆนะครับ ทำให้เกิดปัญหาเรื่องการแตกแขนงการชะงักการเจริญเติบโตนะครับหรือว่าการติดดอกออกผลเองก็ตาม ลูกก็จะ ฝ่อค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าพืชท่านสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยปัญหาเรื่องลูกฝ่อถามว่ามีไหมแบบนี้มีครับ แต่มันจะน้อย เราจะมีฝัก ที่ลูกสมบูรณ์เนี่ย เยอะกว่า พอมีฝักที่สมบูรณ์เยอะกว่าเราก็จะ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิต ที่ดีกว่า อันนี้ก็อยากแนะนำ เพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมิสเตอร์เจ้าไก่นะครับเอาไปใช้ในพืชที่ท่านปลูก ท่านที่ ติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับช่องผมเองเนี่ยอย่างที่บอกแล้วครับก็จะพามาชม พืชชนิดต่างๆในพื้นที่ต่างๆนะครับที่เอา ตัวลายศูนย์เจ็ดกับบูมิโน่ไปใช้ ว่า ใช้แล้วเนี่ยช่วยพืชได้จริงไหม ทำให้การติดดอกออกผล ดีขึ้นไหมการแตกแขนงดีขึ้นไหม ติดลูกดกฝักดกขึ้นไหม อ่าก็ลองดู กันไปนะครับส่วนนี้ ใช้การเพาะกล้านะครับสำหรับบวบแล้วก็ปลูก หลุมละต้น ระยะห่างประมาณเมตรห้าสิบ ท่านที่ปลูกใหม่ๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ทำเป็นค้างแบบกล่องการให้น้ำระบบสปริงเกอร์ ให้น้ำวันละหนึ่งรอบ ตัวลายศูนย์เจ็ดกับบูมิโน่ฉีดพ่นได้ตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่ปลูกเลย การทำค้าง ก็จะขึงเชือก หนึ่ง สอง สามครับสามเส้น ส่วน ตัวปอกล้วยนี่ คือ ไม้มันราคาสูงนะครับไม้ลวกก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ในการ ใส่ค้าง ให้ บวบ ไต่ขึ้นหลังคานะครับ ก็ถือว่าเป็นการประยุกต์วัสดุที่เราหาได้มา ใช้งาน ก็ประหยัดไป สำหรับท่านที่ทำอยู่ก็ลองดูลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ปัญหาสำคัญสำคัญตอนนี้ ช่วงเช้าน้ำค้างจะเยอะในหลายๆพื้นที่ก็อาจจะต้อง อาฉีดยาเชื้อราช่วยบ่อยหน่อย หลายท่านก็จะถามว่าใช้สารตัวไหนล่ะ พวกเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือลาแป้งลาแป้งพวกนี้จะใช้สารพวกเฮกซาโคนาโซลนะครับหรือว่าไดฟิโนโคนาโซลเนี่ยฉีดพ่นไปก็จะช่วยได้ แต่หลักๆที่ผมพามาดูเนี่ยก็คือการติดลูกดีไหม ถ้าเรา เริ่มสร้างความแข็งแรงสร้างภูมิต้านทานให้กับพืชตั้งแต่เล็กๆนะครับ มันก็ช่วยได้จริงนะครับ ส่วนนี้ปลูกประมาณเก้าร้อยต้นครับเก้าร้อย เก้าร้อยต้นนะฮะ นี้เก็บมาได้ สิบกว่าเวแล้วนะครับ ลูกก็ เยอะอยู่ อย่างที่บอกแล้วครับการให้น้ำ ก็คือ วันละครั้งนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ หลายท่านก็จะถามว่าเอ้าแล้วเขาจัดการระบบหญ้ายังไงอ่ะถึงสะอาดอย่างนี้ คือตอนแรกที่เริ่มปลูกเนี่ยก็ไม่ต้องให้น้ำชุ่มมากก็ใช้แคงรดที่หลุมเอา โตขึ้นเนี่ย เราก็ปล่อยสปริงเกอร์ถ้าหลุดหลุด หญ้าหลุดโตหน่อยเราก็ใช้มือใช้คนถอนเอา ส่วนแคมร่องข้างๆก็ใช้ยาฆ่าหญ้าครับสารกลูโฟซิเนตฉีดช่วยเอา ตอนนี้จะประสบปัญหาเรื่องลูกฝ่อกันเยอะนะครับสำหรับบวบ ถ้าช่วงนี้หลายท่านที่มีปัญหาก็แนะนำให้เพิ่มเติมก็คือตัวแคลเซียมโบรอนถ้าลูกฝ่อนะฝ่อแล้วมันคือฝ่อเลยไม่ติดลูกแล้วครับ ท่านก็เด็ดทิ้งได้เลย หลายท่านก็ถามว่าทำไมสวนนี้มันดูบางๆจัง ขนงขแขนงนะครับ เขาก็มีวิธีการปิดใบคือปิดใบเนี่ย ที่ปิดใบที่ผมถามเจ้าของสวนนะครับ เพื่อไม่ให้ ฝักเนี่ยมันเกี่ยวกับใบ ให้มันทิ้งตัวทิ้งดิ่งได้ อันนี้ ก็จะช่วย เรื่อง เรื่องฝักครับ และ ที่สำคัญก็คือ ลดการสะสมของโรคแมลงเนี่ยได้ดีนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ ดูได้นะครับสำหรับท่านที่ปลูกบวบอยู่ ส่วน ที่จะต้องเพิ่มเติมในช่วงนี้ครับถ้าพื้นที่ที่ท่านมีอากาศเย็นค่อนข้างเย็นท่านก็ เพิ่ม ตัวสังกะสีนะครับธาตุสังกะสีเนี่ยตัวซิงค์เนี่ยเข้าไปก็จะช่วยได้ การแตกแขนงก็ ปกตินะครับจริงๆบวบเนี่ยถ้า เราไม่สร้างภูมิต้านทานหรือว่าพืชเราไม่ค่อยแข็งแรงตั้งแต่เล็กๆเนี่ย ปัญหามาก่อนเลยคือโรคไวรัส ใบด่างยอดหงิก แต่ส่วนนี้ใช้มาตั้งแต่เล็กแล้ว ปัญหาเรื่องใบด่างยอดหยิกก็ ค่อนข้างน้อย พอค่อนข้างน้อยเนี่ย ถ้าลมแรงๆอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเป็นไวรัสเนี่ยมันจะไปเร็วมากครับปลิวไปตามลมเร็วมาก ส่วนนี้เขาใช้เป็นประจำก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา เรื่อง โรคไวรัสใบด่างยอดหงิกนะครับ เขากำลังตัดบวบอยู่เดี๋ยวผมพาเดินไปดู คือหลายท่านที่เอาลายศูนย์เจ็ดกับบูมิโน่ไปใช้เนี่ย คือพืชมันจะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นลักษณะเนี้ยคือมันสมบูรณ์แข็งแรง การติดดอกออกผลเนี่ยจะจะดีนะครับก็คือจะติดดกกว่าเดิม ลูกสวยกว่าเดิม ปัญหาเรื่องลูกฝ่อก็น้อยกว่าเพื่อนเขา อ่าอันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งที่อยากแนะนำท่านผู้ชมเนี่ยให้ลองเอาไปใช้ดู เนี่ยเขาก็ใช้วัสดุ ที่หาได้นะครับใช้ก้านกล้วยเนี่ยเอาไปเป็น ค้างให้กับบวบให้ไต่ นี่เก็บแล้ว ฝักเยอะนะครับเก็บแล้วฝัก มันก็จะติดแบบนี้ครับบวบ ติด คือถ้าพืชท่านไม่แข็งแรงเนี่ยการติดทุกข้ออย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างยากนะมันจะมีลูกฝ่อ เยอะแต่อันนี้พืชเราสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยปัญหาเรื่องลูกฝ่อเนี่ยถ้าถามว่ามีไหมก็อย่างที่บอกมีแต่ว่ามันจะน้อยครับ อันนี้ตัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าเขาเลือก ตัดแบบไหน ถือว่า สิบกว่าเวแล้ว ต้นยังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่เลยนะครับ อ่านี่เจ้าของสวนครับ ถุงหนึ่งประมาณกี่โลเนี่ย
ถุงหนึ่งประมาณ สิบโลถึงสิบห้าโล
สิบโลถึงสิบห้าโล นี่ลูกยังเล็กอยู่เยอะใช่ไหม
อ่า
ก็เลย ยังตัดไม่ได้
อันนี้เดี๋ยวมันโกงเองนะเพราะมันหล่นมันหล่นมาแล้วเนี่ย
อ่ามันไม่ติดอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ติดมันจะตรงมาเอง
อ่าก็ไม่
น้ำหนักเขาจะถ่วงตัวเอง
ครับ ไม่ต้องใช้ขวดไม่ต้องใช้ทรายมาถ่วง <laughs> ไม่ต้อง
เสียเวลา
เสียเวลาแต่พืชเราสมบูรณ์แข็งแรงมันก็ทิ้งตัวของมันเองนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าครับ
ขอให้ปุ๋ยทิ้งอย่างเดียวแหละทิ้งทิ้งตัวเองแล้วจะปง
อ่า ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยธรรมดาก็งอยเริ่มปงแล้ว
ครับ
อ่ะ
ฉะนั้น
เนี่ยเนี่ยตรงแล้ว
ครับ การให้ปุ๋ยก็เป็นเรื่องสำคัญครับ
ใช่
แล้วตัวลายศูนย์เจ็ดกับบูบิโน่เนี่ยช่วยได้เยอะไหม
โอ้เยอะเลยครับ
เยอะเลยครับ
นะเยอะมาก
เยอะมาก
เพราะฉีดว่าสังเกตดูว่าฉีดไปเนี่ย
ครับ
เขาจะเริ่มเปลี่ยนสีลูกจะเริ่มยาว
ครับ
อวบสีขึ้น
อืม
แค่วันหรือสองวันก็จะเห็นผลแล้ว
ครับ แล้วทำให้อ่าปัญหาเรื่องไวรัสยอดหงิกลดลงน้อยลงไหม
ลดลงเยอะมาก
ครับ
มันมันมันจะไม่ค่อยเป็นนะถ้าใช้อยู่อยู่อย่าให้ขาดช่วงนะ
ครับก็ใช้ตั้งแต่เล็กๆอย่างสม่ำเสมอเลย
อ่าใช้ตั้งแต่เล็กๆเริ่มออกยอดก็เริ่มฉีดได้แล้ว
ครับ มันช่วยให้ติดดกเยอะขึ้นไหม
ช่วยได้เยอะนะ
ช่วยได้เยอะครับ
อ่า ถ้าลูกแห้งเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมันเพราะมันเยอะจัดมันก็ต้องมีแห้งมั้งแหละ
อ่ามีฝ่อครับมีฝ่อก็เป็นปกติ
มีฟอ เออ
แต่ลูกดี
ลูกดี
เยอะกว่า
เออลูกลูกดีเยอะกว่า
อ่าครับ
เพราะที่ตัดตัดนี่เจอแห้งไม่กี่ลูกเองก็ตัดทิ้งเลย
อ๋อไม่เก็บไว้ครับ
ไม่เก็บไว้
อ่าก็เป็นเป็นมันก็หนักต้นนะนะ
ใช่ใช่
อ่าเราก็ เดินตัดแล้วก็ปิดทิ้งไปด้วย
เออเจอเราเจอเราก็ตัดทิ้งไปเลย
อ่าครับ
พอเอาไว้ก็มันก็ไม่ได้ผล
ครับ
นี่เพิ่งจะจับลูกลงมาเมื่อวานอย่างนั้นนะ
อ๋อเพิ่งสอดลูกลงมาครับ
หาคนจับไม่ได้จับไม่ทัน
อ่าที่เห็นงอๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวมันก็ตรงของมันเอง
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวน้ำหนักก็ถ่วง
ครับ
เรียกว่าทำเบอร์เบอร์ตรงได้อะ
อ่าครับ อันนี้แหละ
แต่ถ้าถ่วงได้มีเวลาถ่วงได้ก็ดีนะร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เสียเวลาครับ
เสียเวลา
อันนี้ก็จะตัดไซส์ประมาณนี้นะครับ
อ่าอ่าเนี่ยประมาณนี้
อ่าประมาณเลยศอกเราหน่อยอ่าครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์สวย
อ่าใช่
อ่ะก็ ลองดูนะครับสำหรับท่านที่ปลูกบวบอยู่แล้วก็ อยากให้บวบเรา ติดฝักเยอะๆปัญหาน้อยๆก็ลองเอา ไลน์ศูนย์เจ็ดกับบูมิโน่ไปฉีดพ่นดูครับ ท่านก็จะได้ บวบแบบติดทุกข้อฝ่อน้อยๆอย่างเงี้ยครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ